สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวสนได้อัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับยี่สิบเก้ามิถุนายนหกสาม ธกสโอนแล้วเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตบวกเงินช่วยเหลืออ้อยสดโอนครบห้าสิบเจ็ดโรงงานวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับ ขณะนี้เงินช่วยเหลือโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เริ่มทยอยโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนขอแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทราบว่าขณะนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้เริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยพัน หนึ่งพัน ล้านบาทปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ของบประมาณกับทางราชการไว้ได้เริ่มทยอยโอนตรงให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถตรวจสอบยอดเงินผ่านแอปธกส หรือปรับสมุดบัญชีออมทรัพย์ธกส หรือไปถอนเงินได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะครับเพื่อความสะดวก เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดได้รับค่าอ้อยสด เก้าสิบสอง บาทต่อตันอ้อยได้ทุกตันอ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับและค่าปัจจัยการผลิต แปดสิบห้า บาทต่อตันอ้อยไม่เกิน ห้าพัน ตันต่อรายนะครับ พี่น้องที่ตัดอ้อยสดจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อตันอ้อยนะครับ เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยไฟไหม้ได้รับเฉพาะเงินค่าปัจจัยการผลิต แปดสิบห้า บาทต่อตันอ้อยไม่เกิน ห้าพัน ตันต่อรายหากมีอ้อยไฟไหม้ส่วนเกินเกิน ห้าพัน ตันจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ ที่รอมาอย่างยาวนานอย่างใจจดใจจ่อนะครับเพื่อจะได้รับเงินช่วยนี้มาใช้จ่ายในครัวเรือนและใช้หนี้และซื้ออุปกรณ์ซื้อปุ๋ยซื้อ ยาเคมีฆ่าหญ้านะครับมาใช้ใน ไร่อ้อยนะครับก็ ตอนนี้ก็โอนเรียบร้อยจะโอนเสร็จในวันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับหลังจากนี้ก็ปรับสมุดไปถอน ได้เลยนะครับปรับสมุดหรือเช็คผ่านแอปของธกสได้เลยนะครับว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านะครับถ้าหากเงินไม่เข้านะครับก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ธกส หรือติดต่อที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายประจำโรงงานน้ำตาลที่ท่านสังกัดนะครับจะได้หาทางแก้ไขช่วยเหลือ หากบัญชีไม่ตรงนะครับธกสก็จะส่งเรื่องไปถึงสอนสอนส่งไปที่โรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำตาลจะส่ง ไปให้ท่าน เข้ามาแก้ไขนะครับ เพื่อความสะดวกสบายกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ไปเช็คที่แอปธกสหรือเช็คที่แอดไลน์ของสอนได้เลยนะครับ จะได้สะดวกนะครับสำหรับ ในการนี้นะครับก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรที่รอมายาวนานนะครับก็สิ้นสุดเวลาการรอคอยนะครับโอนแล้วเรียบร้อยนะครับจะโอนเสร็จภายในวันนี้นะครับหากท่านใดยังไม่ได้ก็แจ้งมาเลยนะครับได้แล้วก็เม้นมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ